และนี่ก็คือฟาร์ม sugar cane นะครับผมนี่ตอนนี้ sugar cane ทำงานอย่างนี้นะก็คือเครื่องเนี่ยจะทำการยิงนี่วงจรอย่างนี้นะครับใครสร้างไม่เป็นก็ดูในคลิปต่อได้เลยนะจ๊ะเมื่อยิงมาประมาณนี้แล้ว sugar cane เนี่ยเราก็จะได้อยู่ข้างล่างนี้ อันนี้จะเป็นเร็วคูณ2นะครับผมมีเลยให้นึกถึงเรา WangZiJao นะครับผมและนี่คืออุปกรณ์ในการสร้างฟาร์ม sugar cane แล้วก็ sugar cane อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ2ตอนนะครับผมก็จะเร็วกว่าเดิม ก่อนอื่นเลยนะครับผมให้ทุกคนวางบล็อกขึ้นไป5บล็อก1 2 3 4 5แล้วก็วางบล็อกดิน1 2ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยวางทางขึ้นนะ ทางเดิน1อัน2อัน แล้วต่อไปเนี่ยให้เราวาง trapdoor อย่างนี้1 2ประมาณนี้นะครับ นี่เอ้ย แล้วให้เราเนี่ยใส่น้ำเข้าไปนะครับ1อัน2อันประมาณนี้นะครับน้ำมันไม่ร่วงลงมาหรอกนะ แล้วให้เราลองปลูก sugar cane ได้เลยนะครับตรงนี้แล้วต่อไปนะครับผมให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้ซ้าย1อัน แล้วก็ขวาอีก1อันนะครับผมประมาณนี้ให้เราเนี่ย ทำการ ใส่เจ้านี่เข้าไป dispenser 1อัน2อันประมาณนี้ แล้วโดดขึ้นมานะครับตรงด้านหลัง dispenser นะให้เราเนี่ยทำการ วาง hopper นะครับเล็งเข้าไปเลยกด shift ที่ขวา แล้วต่อไปนะครับผมให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกดิน2อัน1 2แล้ววาง slime block นะครับ4อันอย่างนี้แล้วข้างล่าง บล็อกดินเนี่ยเราก็ทำลายทิ้งไปเลยชึบประมาณนี้ต่อไปเนี่ยตรงด้านบน hopper เนี่ยเราก็ใส่เป็น chain เข้าไปนะครับผม ต่อไปนะครับผม ด้านหลังนี้ เราทำการวาง1บล็อก1 2 3แล้วก็วาง redstone อย่างนี้นะครับมันจะได้เชื่อมกัน ต่อไปนะครับผมให้เราเนี่ยโอ้ยลง ให้เราเนี่ยทำการวางบล็อกดิน1อัน บล็อกอะไรก็ได้1อันนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ย เราก็กด shift คลิกขวาตรง redstone ได้เลยนะครับผมตรงนี้มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับบล็อกดินแล้วก็ทำลายทิ้งได้เลย ไม่ได้เป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้ใช่ปะให้เราวางบล็อกดิน1อัน บล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้อีก1อันนะครับแล้วทำลายบล็อกดินให้มันเป็นรูปตัว V นะครับเราจะได้ทำวงจร ทำการวางเลเวอร์1อัน หลังจากนั้นเนี่ยตรงนี้เราวางเป็นไฟอย่างนี้ ถ้าเราเปิดปุ๊บ กดไว้ตรงนี้นะมันก็จะกระพริบนะครับผม โดยการที่เราใส่ redstone ไว้ข้างล่างตรงนี้1อันเราเปิดมันจะกระพริบ ปึ๊กปักปึ๊กปักประมาณนี้ ต่อไปนะครับผมให้เรามาด้านหน้านี้ปุ๊บนะครับผม ต่อไปเนี่ยให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้ตรงนี้1อัน2 3 1 2 3ต่อไปให้เราวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ1 2 3แล้วก็4 5บล็อกประมาณนี้นะครับต่อไปเนี่ยให้เราวาง ทุบบล็อก slime ทิ้ง1บล็อก เพื่อที่เราจะใส่ sticky piston ตรงนี้นะ แล้วก็เราก็ทำการใส่ slime block ตรงนี้กลับคืนไปนะครับจะได้เป็นประมาณนี้เลย ให้เราเนี่ยทำการวาง redstone นะครับ ประมาณนี้เห็นปะ ต่อไปเนี่ยเรามาข้างหน้านี้ปุ๊บข้างหน้านี้นะข้างหน้านี้ให้เราเนี่ยทำการ อย่างนี้นะ วางบล็อกอะไรก็ได้1 2 3 4นะครับผมออกมาอย่างนี้ให้เราวาง hopper ลงให้เราวาง hopper ลงไป1 2นะครับเล็งลงมาอย่างนี้นะครับแล้วให้เราทุบบล็อกทิ้งเลย1บล็อก2บล็อกนะครับผม ไปใส่ บล็อกเดียวก็ได้ เพื่อที่เราจะได้ใส่ chain อย่างนี้นะ นี่ประมาณนี้ ชึบ ชึบ นะครับเราเล็งลงมาอย่างนี้ แล้วให้เราเนี่ยเอา hopper อย่างนี้นะครับกด shift ที่ขวา เล็งไปกล่องข้างๆกล่องใครกล่องมันนะประมาณนี้ ชึบ ชึบนะครับแล้วลองทิ้งของที่ hopper ได้1ชิ้นนะครับ แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งประมาณนี้ของเนี่ยมันจะต้องถูกดูดมาข้างล่างสุดนะครับผมตอนนี้มันยังไม่ดูดนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าเรายังไม่เปิดเครื่องนะครับ เราก็ทำการเปิดเครื่องได้เลยนะครับถ้าเปิดเครื่องเนี่ย ของมันจะถูกปล่อยออกมานะครับเพราะว่าของเนี่ยมันติด เรียกว่า redstone อยู่นะครับมันเลยไม่ยอมปล่อยลงมามันต้องอยู่ด้านล่างสุดประมาณนี้ ต่อไปเนี่ยให้เราปิดเครื่องก่อนปุ๊บ แล้วปิดเครื่องเนี่ยให้เราทำการวางบล็อกอะไรก็ได้นะครับ1 2นะครับผมแล้วให้เราเนี่ยวาง ขึ้นมาอีก1บล็อก1 2 1 2นะครับเราให้เราทำไงก็ได้นะในทีนี้ อยู่เนาะนะครับผม2 3ชั้นนะครับ3ชั้นกันมันร่วงออกมานะครับวางบล็อกอะไรก็ได้ขึ้นมาอย่างนี้นะครับผมส่วน chain ข้างๆนี้เนี่ยเราก็ทำการใส่ bone meal ได้เลยนะครับผม2ฝั่งเลย เชิบเชิบเชิบ อ่ะเราก็ใส่ครบแล้วนะจริงๆถ้าเกิดใครขี้เกียจขึ้นมาใส่นะให้เราทำ เรียกว่าอะไรอะ hopper ไว้ข้างบน1อันนะครับแล้วให้เรา ทำวงจรให้มันไหลขึ้นมาอย่างนี้นะโยนของขึ้นมานะครับผมอย่างสุดท้ายเนี่ยให้เราใส่ button บนนี้1อันด้วยนะครับผม1อันเปิดเครื่อง นะครับผมให้เราเปิดเครื่องปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ปะให้เรากด button 1ครั้ง ประมาณนี้เห็นปะมันก็จะเป็นอย่างนี้พอดีนะครับเราต้องมี button เพื่อล็อกมันไว้ครั้งหนึ่งนะครับ sugar cane แล้วก็จะร่วงมาตรงนี้เลยนะครับผม ก็ไม่มีแล้วนะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม เอาละครับเพิ่มเติมนะครับผมตอนนี้เนี่ยทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราใส่ bone meal ยากไปใช่ไหมให้เราเนี่ยทำการ กด shift คลิกขวาที่กล่อง กดคลิกขวาที่กล่องนะครับเพิ่มกล่องขึ้นมาประมาณนี้แล้วให้เราเนี่ยใช้เจ้านี่นะครับผมเห็นปะไอ้เจ้าเนี่ย นั่งร้านขึ้นไปอย่างนี้นะ ปึ๊บนะครับมาใส่อย่างนี้เห็นปะ ว่าขึ้นไปเลยอย่างนี้ นะครับผมมันจะกดง่ายนะ ก็มีอะไรให้นึกถึงเรานะครับ WangZiJao เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม